สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ตุ้ยเช่นเคยนะครับ เอ้ยทำไมหน้าขาววะตอนเย็น <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเซลล์ตุ้ยจะพามาดูนะครับรถเป็นสองประตูนะครับ จะเป็นสองประตูยกสูงสีบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ก็คือราคาเนี้ยนะครับเนาะ เป็นตัวยกสูงที่เพิ่มสีค่าสีมาจากราคาตัวสีขาวแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าอ่ามันมีอะไรบ้างแล้วสีมันสวยขนาดไหนนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับในรุ่นของเกรดตัว LDA ตัวยกสูงเนี่ยนะครับสองประตูเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นคันสีขาว แต่ลูกค้ามีลูกค้าถามหาเป็นสีบรอนซ์อยากให้รีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ ลูกค้าอยากรู้ว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู แต่ก็ ไม่ได้ลงรายลึกรายละเอียดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ คนละหนึ่งไลค์เนาะแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับ ขอให้กดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ รถคันนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทผมนะครับ เป็นสองประตูยกสูงนะครับ นี่อยู่ด้านหลังนี่ ไป โอเค ไปกันเลย โอ้โห นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ เจ้ากับเจ้าตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นตัวยกสูงนะครับสองประตูนะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย สีสดทนนานนะครับผม อ่าติดนานเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้วนเลยนะครับ เลขสวยๆนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะพามาดูนะครับ คือรถรุ่นนี้ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ทัวร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าคือผมรีวิวไปเป็นสีขาวธรรมดานะ แต่คือลูกค้าอยากให้ผมรีวิวเป็นตัวสีบรอนซ์เงิน นะครับ ลูกค้าอยากเห็นผมก็เลยเดี๋ยวผมจัดการรีวิวให้ดูนะครับผมก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยครับเวลาโดนแสงโดนอะไรเช็ดแล้วสะอาดมันก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับแจ่มๆนะครับสีนานๆนะครับ ก็ถ้าเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ตัวยกสูงไม่ว่าจะเป็นเกรด LDA นะครับ ตัว Z นะครับ ตัว แซด พี ตัว M หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตาไฟเหมือนกันนะครับผม ความแตกต่างระหว่างตัว LDA กับตัว เขาเรียกว่า LDA กับตัว Z เนาะที่มันจะแตกต่างนะครับ ถ้าดูด้านหน้านะ ก็คือส่วนของไฟเลี้ยว หนึ่งแหละ ไฟเลี้ยวนะครับ เออไม่ใช่ครับตำตัวไฟเลี้ยวก็คือส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยจะแตกต่างกันเนี่ยใช่ไหม มันจะแตกต่างตรงไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็น LDA ไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดของไฮโดรเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆนะครับ ซึ่งตาไฟโปรเจคเตอร์ก็เป็นตาไฟเหมือนกัน เหมือนกันทุกรุ่นไม่ว่าตั้งแต่ตัว LDA จนถึงตัว M นะครับแล้วก็กระจังหน้าเหมือนกันนะครับถ้าดูด้านหน้าตรงนี้ดูไม่ออกถ้าไม่ไปดูใกล้ๆดูตรงไฟตัดหมอกนี้ดูไม่ออกเลยนะครับสองนะครับก็ดูที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับถ้าเป็นตัว LDA นะครับก้านปัดน้ำฝนตัวนี้ยังไม่ได้เป็นแบบ built-in นะครับผมก็ยังเป็นก้านปัดน้ำฝนแบบตัวธรรมดาอยู่นะครับเป็นแบบที่ฉีดอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับฉีดขึ้นมาก็จะเป็นละอองละอองขึ้นมาด้านบนนะครับผมตัวนี้ ก็ถ้าเป็น ก้านปัดน้ำฝนแบบนี้ก็จะเป็นในรุ่นของตัว LDA นะครับแต่ถ้าเป็นตัวของตัว Z ก็จะเป็นปั้นก้านปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับซึ่งมีหัวฉีด ที่ปัดน้ำฝนนะครับตรงก้านเลยนะครับแทบจะไม่เห็นหยดน้ำเลยนะครับกระจกก็เป็นกระจกนิรภัยสองชั้นติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับผมนี่ด้านหน้าประมาณนี้ด้านบนก็จะเป็นส่วนของ เสาสัญญาณรับคลื่นโทรศัพท์นะครับผมนี่หล่อๆ นะครับแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในรุ่นของตัว LDA ตัวยกสูงสองประตูนะครับขอบล้อนะครับ ก็จะเป็นตัวขอบนี้นะครับก็จะเป็นยางนะครับยางจะเป็นยางบริโตนนะครับจะเป็นยางบริโตนนะครับซึ่งขอบล้อตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับจะเป็นขอบสิบเจ็ดเห็นไหม เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับยางสองห้าห้านะครับแล้วก็หกสิบห้านะครับขอบสิบเจ็ดนะครับก็เป็นยางลายสวยๆหนาๆแบบนี้ไม่ดังนะครับทนทานนะครับ ได้รับมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ส่วนของแม็กนะครับจะเป็นสีเทา หรือว่าสีบอลนั่นเองนะครับก็คือแม็กก็จะเป็นแม็กหกก้านนะครับคล้ายๆตัวใบพัดมีก้านบิดก้านอะไรสวยๆเป็นเหลี่ยมนะครับดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับในการเช็ด เนี่ยผมว่าดูแลการทำความสะอาดง่ายนะครับน็อตก็จะเป็นน็อตชุบโครเมียมจากโรงงานนะครับดุมกลางก็จะเป็นคำว่า Isuzu นะครับวงกลมด้วยสีแดงนะครับส่วนของระบบกระจายแรงเบรกก็จะเป็นส่วนของเบรกเป็นครีบระบายความร้อนนะครับโช้คหน้าเป็นโช้คหน้าแก๊สอย่างดี ให้ความนิ่มนวลนะครับแล้วเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวนี้จะเขียนว่าเป็น Highlander นะครับ Highlander ตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้าเป็นตัวยกสูงเขาจะติดคำว่า Highlander หมดเลยนะครับยกเว้นแต่ถ้าเป็นตัว V-Cross นะครับมันจะเปลี่ยน นะครับผมเนาะแล้วก็ส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ถ้าเป็นในรุ่นส่วนของตัว LDA ไม่สามารถกดพับไฟฟ้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นของตัว Z ขึ้นไปนะครับสามารถกดพับไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับแต่ถ้ามองด้านข้างก็เหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ได้ทำการติดคิ้วกันศาสตร์นะครับติดฟิล์มด้านข้างนะครับแล้วก็ใส่ตัวจัดรองมือเปิดแต่ตัวเนี้ย มันติดมาจากไอตัวนั้นแล้วโรงงานแล้วเนาะตัวมือเปิดชุบโครเมียมเนี่ยนะครับรวมมาถึงบันไดข้างนะครับบันไดข้างที่เหยียบพื้นก็จะเป็นสีดำนะครับขอบก็จะเป็นพลาสติกป้องกันการลื่นนะครับแล้วขอบด้านนอก ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะเดี๋ยวผมพาชมด้านในดีกว่า นี่เปิดเข้ามาแล้วครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นแคปเห็นไหมครับ ความกว้างก็กว้างขวางมากเลยนะครับเบาะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีถาดรองเท้าต่างๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น LDA ก็อย่างที่แจ้งว่าภายในตรงนี้ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ กระจกพับไม่ได้ แต่ไฟหน้าสามารถปรับระดับถึงได้ถึงสี่ระดับนะครับเนี่ยครับภายในก็สวยๆแบบนี้ในรุ่นแบบฉบับของ LDA นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ มีลายเล็กน้อย เพื่อเข้ากับเอกลักษณ์ของ Isuzu นะครับ เบาะ สวยทรง กระชับนะครับ แน่นเวลาที่เราขับรถทำให้เรารู้สึกว่ามันรถมันไม่เอียงซ้ายเอียงขวามันนิ่งนะครับแล้วมันนิ่มนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์หก สปีดนะครับ นี่ครับเคลื่อน มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ หน้าจอก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้แอร์ยังไม่แยกแยกซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะเครื่องเล่นหน้าจอด้านนี้นะครับผมอ่านะครับ ดูด้านบน ก็จะมีลำโพงติดไว้ให้อีกสองตัวนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ดีกว่านะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดูส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายในตัวยกสูงก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในรุ่นของเกรดตัว เริ่มต้นถึงตัวท็อป นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงฝากระโปรงท้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของตัว LDA จะไม่มีเขียนว่าเป็น LDA นะครับ ถ้าด้านหลังจะดูรู้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Z จะเขียนว่าตัว Z แซด พี เขียน แซด พี แต่ถ้าตัว M ก็เขียนว่าตัว M นะครับ ตัว M จะมีหมวกทองด้วยน่านะครับ แล้วก็ส่วนของกล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราขึ้นรถหน้าฝนก็พยายามเช็ดตรงนี้บ่อยๆนะครับ เพื่อที่เวลามันเช็ดมันจะได้สะอาด เวลาที่เรามองกล้องมันจะได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็ชุบโครเมียมจากโรงงานนะ นะครับ ส่วนของขั้นบันไดนะครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดเป็น ขั้นบันได มันจะเป็น เวลาที่เราเหยียบขึ้นจะเป็นแบบขั้นบันไดมันจะเหยียบขึ้นง่ายกว่านะครับกันชนท้ายตัวนี้ ก็จะเป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่นะครับ ผมพาดูรอบคันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะเพราะว่าผมก็ได้รีวิวไปแล้วคันหนึ่งนะครับโอ้มีคนออกมาจากห้องน้ำด้วยครับโอ้โห <laughs> นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องของเซลล์ตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ ก็ ในคลิปผมก็อยากให้มีลูกค้าได้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยครับ ทุกคลิปเลย อยากจะมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ อยากให้มีคนคอมเมนต์เยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ